สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีครับดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นดูอีเวนต์วันนี้นิดหนึ่งนะครับวันนี้ที่ Forex Factory นะครับอีเวนต์ระหว่างวัน มีอะไรบ้างนะครับก็ ดูตามนี้นะครับ กลางวันนะครับมียูโรบ้างนะครับ แล้วก็มีห้าโมงเย็น นะครับของเงินปอนด์นะครับนัยสำคัญจริงๆน่าจะเป็นภาคค่ำนะครับ ภาคค่ำตัวเลขโดยตรงของดอลลาร์มีอยู่ตัว ขออนุญาตก่อสร้างแล้วก็การ เริ่มก่อสร้างนะครับ ถ้างั้นก็ถ้าดูกลางวันก็ Impact เล็กน้อยนะครับที่ภาคค่ำก็จะมี ตัวเลขอ้อมๆมาจากสกุลดอลลาร์แคนาดาด้วยนะ นะครับแล้วก็ถ้าตัวเลขโดยตรงมาจาก USD ตอน สองทุ่มสามสิบ นะครับถ้าดูว่าเขามาเวลาเดียวกันเนี่ย เราจะให้น้ำหนักของ USD เป็นเกณฑ์ก่อนนะ นะครับวันนี้อีเวนต์เขาไม่ค่อยมาก นะครับแต่เมื่อกลางวันเนี่ย ทองคำมันก็ยัง ขึ้นได้นะเดี๋ยวเราดูเทคนิคกันนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมส่งก่อนนะครับ ครับทีนี้เราไปดูภาพของเมื่อวานนะภาพเมื่อวาน สำหรับคนที่บายมาตั้งแต่เมื่อวาน นะครับแนวโน้มก็ ยังมาได้ดีอยู่นะครับถ้าใครบายมาตั้งแต่เมื่อเช้า นะครับถ้าใครบายมาแต่เมื่อเช้าเมื่อวานนะครับ แนวโน้มมันก็ขึ้นให้นะครับแล้วก็มันย่อไม่มาก นะครับเมื่อวานนะถ้าใครบายมานะครับต่ำกว่านี้ ต่ำกว่าสองห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดสองเนี่ยก็จะถึงมาทางนี้ได้ นะครับแต่ว่าถ้ากรณีที่เขาขึ้นไปถึงส่วนสำคัญแต่เขาย่อมาน้อยๆเนี่ยมันขึ้นต่อนะ ก็จะวิ่งมาส่วนพวกนี้ครับ สองหกหนึ่งศูนย์ สองหกสองศูนย์นะครับ เดี๋ยวไปขยายกราฟตรงนี้กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับภาคค่ำอัปเดตไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ภาคค่ำเราก็มองว่ามันมีโอกาสจะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้ผมอัปเดตมา ตอนสี่โมงนะก็คือแนวโน้มภาพใหญ่มันน่าจะประมาณนี้ครับ แต่ว่าในภาพรองมันจะขึ้นขึ้นย่อๆขึ้นขึ้นย่อๆนะ นะก็มีโอกาสจะขึ้นมาถึงนี่ สองหกหนึ่งแปดนะครับแล้วก็อาจจะมีย่อไหม นะครับอันนี้เราอัปเดตไปก่อนหน้านี้นะครับเป็น ของภาคบ่ายเมื่อวานนะครับ ทีนี้กลางคืนเนี่ยคนที่ถือหน้า buy มันก็จะถือได้อยู่นะครับเพราะว่าแนวโน้มมันก็ยังขึ้นไปเรื่อยๆนะ นะครับเช้านี้เมื่อคืนก็มีคนถือไปนะ อันนี้ตอนช่วงเวลาห้าทุ่มละ มันก็ยังขึ้นอยู่นะ นะครับอของคุณ ของสมาชิกแกว่าแกติด sell อยู่นะครับมัน จริงๆผมว่าผมมองมองขึ้นนะเมื่อวานนะ ถ้าติด sell เนี่ยเราอาจจะผิดทางอยู่นะครับก็ถ้าย่อลงให้ต้องต้องลดสถานะนะครับ แล้วก็อาจจะต้อง buy กลับนะถ้ากรณีมันลงไม่ถึงจริงนะนะครับเมื่อเช้าอาจจะเห็นว่าเขาย่อนะเมื่อเช้าอาจจะยังยังยืนเหนือสองห้าหนึ่งหกไม่ได้นะครับอาจจะมีย่อมาแต่เมื่อกี้มันย่อนิดเดียวนะ พอมันย่อนิดเดียวเนี่ยก็คือแนวโน้มจะขึ้นต่อตามนี้ นะครับแนวโน้มก็จะขึ้นต่อนะ อของคุณลุงวาวาถามว่า buy โซนไหนนะครับก็คิดว่าต้อง buy โซนนี้แหละนะครับ สองหกหนึ่งสองหนึ่งศูนย์นะแล้วก็ stop loss สองพันหกร้อย ที พี ไปทาง สองพันหกร้อยสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดนะถือดูสิบโมงอ่าสิบโมงแล้วนะอ่าถ้างั้นดูล่าสุดกัน นะครับล่าสุดไปดูที่ เอ็ม ที ไฟว์ ครับ มาเริ่มย่อแล้วนะ นะครับถ้าใคร buy มาเมื่อกี้นะ อ่าถ้าใคร buy มาจากโซน หนึ่งหนึ่งนะได้ของนะ อ่าถ้าใคร buy มาเมื่อกี้เราจะ ที พี ตรงไหน นะครับก็ อ่ามันยืดด้วยนะผม ตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นแบบนี้ แต่ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่ฮะมันอาจจะแบบนี้ครับ นะถ้าเป็นแบบนี้ลองวัดใหม่ที นะครับความ การเคลื่อนที่มันก็จะยาวกว่าเดิมหน่อยนึง นะครับก็ นะครับอาจจะย่อนะอาจจะย่อไม่หลุดตรงนี้นะครับ สองหกหนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็ขึ้นต่อนะ อาจจะเขียนเป็นกราฟิกใหม่ นะครับกรณีที่เราเขียนใน time frame เล็กๆเนี่ยนะครับบางทีกราฟมันจะถ่างๆนิดนึงนะเดี๋ยวเคลียร์หน้าจอนิดนึงครับ เคลียร์หน้าจอแล้วก็ไปดูในภาพเล็กนิดนึง ห้านาทีดูออกไหม ก็น่าจะเห็นอะไรชัดกว่านะ ยก high ยก low คือบางทีเราดูใน time frame เล็กมากๆมันก็ มันก็หลอกตาเหมือนกันนะครับใช้สัดส่วนฟิโบนัชชีเช็คดูนิดนึงนะครับ เอาคิดว่านะสำหรับคนที่ถือหน้า buy อยู่แล้วนะครับถ้าใคร buy มาจากตรงนี้ นะครับไอ้ล่าสุดเราบอกว่า buy สั้นนะ ถ้า buy สั้นมาแล้วเนี่ยต้องรอที่ไหนนะครับถ้าหยุดหลุดตรงนี้เรายอมนะ ศูนย์ห้า นะครับคนที่ buy ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ คนที่ buy ไปแล้วเมื่อกี้นะครับโซนประมาณหนึ่งสองหนึ่งสี่ อ่าพอถือมา ที พี ตรงนี้ได้นะ ที พี นะครับมันจะมีโซนอยู่ข้างบนเดี๋ยว ประมาณสามสอง สองแปดสามสอง สองแปด นะครับ สามสิบสอง นะครับแนวย่อเนี่ยถ้า มันย่อยังไม่หลุด หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ยังไปแอดอยู่ว่ามันน่าจะเป็นย่อเพื่อขึ้นได้ใหม่นะ ถ้าย่ออีกหน่อยนึง นะครับที่อยู่ประมาณโซนหนึ่งเจ็ดนะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าอ่าตรงนี้กลมๆหนึ่งห้าแล้วกัน นะครับถ้ามุมมองยังเหมือนเดิมก็คือมันจะไม่ควรทำโลใหม่นะอาจจะเป็นย่อๆแล้วก็ขึ้นใหม่ นะครับอันนี้เป็น XAU นะครับ time frame ห้านาทีคือบางทีถ้าเราเทรดสั้นมากๆเนี่ย อาจจะต้องดูห้านาทีด้วยครับ นะครับกรณีที่เขาหลุดโลก่อนหน้าอันนี้จะย่อลึกนะ ถ้าย่อลึกเนี่ย โอกาสที่จะลงเนี่ยครึ่งๆ อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ด้านบนอาจจะ mark high ก่อนหน้าไว้ หนึ่งแปด นะครับผมก็แคปก่อนแล้วกันนะ นะครับแล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวไปดู ดูออยนิดนึงนะครับ ออยก็ ไปถึง ที พี แล้วนะ นะครับแล้วก็อาจจะถ้ามีย่อมา โซนที่ buy พอจะ buy ได้นะครับมันก็จะมีอยู่ นะครับเดี๋ยวนะ ตัวออยเนี่ยคือเดี๋ยวถ้าย่อลงมา buy ได้นะครับแต่ตอนนี้เหมือนจะย่อไม่ลึกนะ นะครับก็เดี๋ยวถ้าลงมาโซนนี้ยังรับ buy ได้นะ นะครับถ้าลงมาโซนพวกนี้ buy ได้อยู่นะครับแล้วก็ขึ้นไป ที พี หกเก้าเจ็ดห้าแต่ตอนนี้เหมือนจะยังขึ้นขึ้นต่อได้นะ เดี๋ยวถ้า จำเป็นต้องอัปเดตแผนใหม่ก็เดี๋ยว ดูแนวพักนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าใคร buy มาเมื่อ สองวันที่แล้วเนี่ยนะครับอันเนี้ยคิดว่าน่าจะถึง ที พี แล้วนะ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมสลับไปดู อ่าอีกทีแล้วกันนี่อยู่นะ อ่าโอเคนะครับ XAU นะครับคาดว่านะ จะยัง ย่อไม่หลุด สองหกหนึ่งแปด นะครับ คนถือหน้าบายนะครับ ยังพอถือนะครับมาทาง สอง หกสองแปด สองหกสามสอง ดูก่อนได้นะครับ นะครับหลังบ่ายโมงอัปเดตในแล้วทีนะ หาภาคบ่ายแล้วกันนะ อืมหรือว่าเอาทีละชั่วโมงไหม อ่าเดี๋ยวเที่ยง อัปเดตแนวโน้มกันอีกที นะครับโค้ดดีเซลนะครับ ย่อถึงทุนนะครับลดสถานะก่อน รอสัญญาณใหม่นะ นะครับก็แนวโน้มผมว่ามันยังขึ้นต่อได้นะครับแต่ว่ามันขึ้นแรงมาพอสมควรแล้วเราก็ยังไม่ควรไล่ราคา นะครับถ้าเรามองขึ้นอยู่นะครับอาจจะต้องดูแนวพักตัวนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครถือหน้าบายอยู่ตอนนี้เอาจริงๆก็ยังถือได้นะแต่ว่าถ้าใครตกรถอยู่ผมคิดว่ามันอาจจะต้องรอนะ นะครับไอเดียของ XAU ภาคกลางวันสวัสดีครับ